สวัสดีค่ะ พบกับ Sirinat channel วันนี้สิจะมาแชร์สูตรน้ำที่เป็นอะไรที่ขายดีตลอดกาล เป็นอะไรที่ทำง่ายง่ายซึ่งเป็นเมนูที่ง่าย แต่ทุกคนตกม้าตายกันเยอะ ด้วยความที่เราพบปะลูกค้าเยอะ แล้วลูกค้าของสิก็คือเป็นวัยทำงาน วัยใช้แรงงานนะ เขาต้องการความหวาน เขาต้องการความซ่า อ่ะ พูดมาขนาดนี้ก็ต้องรู้เลยใช่ปะว่ามันคือเมนูอะไร นั่นคือเมนูโซดาค่ะ เมนูที่เกี่ยวกับโซดาต่างๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นแดงโซดา เขียวโซดา อะไรอ่ะ บลูฮาวาย บลูฮาวายโซดา หรือสตรอเบอรี่โซดา สับปะรดโซดา ที่เป็นพวกของน้ำหวานติ่งฟงพวกนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ใส่โซดาลงไป ซึ่งวันนี้นะคะสิจะเอาเทคนิคง่ายๆ ที่สิใช้เอามาแชร์ให้กับมือใหม่สำหรับมือเก่ามือหรือมือไหนก็ตามที่แบบ อยากจะปรับสูตรนะ ก็ลองดูได้ เดี๋ยววันนี้นะคะจะยกตัวอย่างสัก 2 เมนูแล้วกันเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเราใช้อะไรเราทำยังไง ใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะขอทำเป็นบลูฮาวายโซดาแล้วก็น้ำแดงโซดา จริงๆ แดงโซดา แดงมะนาวโซดาบลูฮาวายโซดาสตรอเบอรี่โซดาอันนี้คือ basic ที่ขายดีบอกเลยว่าขายดีมาก เดี๋ยวเราเริ่มจากบลูฮาวายก่อนแล้วกันเนาะมือใหม่ที่อยากจะตั้งร้านนะคะ ดูไปเลยค่ะ สูตรที่ร้านของสิรินะคะ ง่ายมาก จิ๊กเกอร์ตวงก็จะเป็นจิ๊กเกอร์ตัวนี้นะ ทุกคนที่ร้านใช้ตัวนี้นะคะ ของสิรินะสิริจะใช้ไปแค่ 20 ml ค่ะ ใส่ไปเลยนะ 20 ml ตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมอีก 20 ml รวมความหวานอยู่ที่ 40 ml ใส่ลงไป ในส่วนของแดงโซดา ก็ใช้น้ำแดงไปที่ 20 ml ค่ะ โอเค วาง เสร็จแล้วใส่ไปน้ำเชื่อมค่ะ 20 ml เหมือนกัน เห็นไหมคะทุกคน นี่เราก็จะได้แบบสูตรนี้คือแบบง่ายมาก ทุกคนจะงงใช่ไหมว่าทำไม ไม่ใส่น้ำหวานพวกนี้ไปเลยล่ะ อ่ะ ไม่ใส่ไปเลยล่ะทำไมล่ะ เพราะว่าอะไรนะคะสิจะบอกว่าการที่เราใส่น้ำหวานแบบเนี้ยเนี่ยใส่น้ำหวานพวกนี้ลงไปโดดๆ มันจะทำให้ดูเบาแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบไหมเปรียบเทียบอ่ะมันจะเป็นเหมือนผงชูรสอ่ะทุกคน เราปรับสูตรมาจากเสียงของลูกค้าไง มันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเราต้องใส่อะไร เสร็จแล้วนี่ เราจะใส่น้ำแข็งอยู่แค่ปริมาณเท่านี้เท่านั้น เท่านี้เท่านั้นว่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ เราจะใช้เป็นฝาซีลนะคะ เราไม่ได้ใช้เป็นฝาแบบเป็นฝาโดม เพราะว่าเราลดต้นทุนนะ เราลดต้นทุนฝา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลดต้นทุนต้องปรับเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มราคาขึ้น โอเค ต่อไปใส่โซดาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ โอเค นี่เลย โอ้ หกนิดนึง โอเค นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก แล้วก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ไม่หวานมาก ไม่หวานแหลม ใครที่เป็นมือใหม่ หรือใครที่อยากจะเอาไปทำกินเองอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนำไปปรับ เอาไปปรับกับน้ำหวานกลิ่นที่เราชื่นชอบได้นะคะ อันนี้คือเมนูแบบเบสิกง่ายๆที่ทุกคนตกม้าตายบ่อยๆเนาะ แต่ว่ามันเป็นเมนูขายดีนะ เป็นเมนูขายดีของคนไทยเลยแหละ สิมองว่าอย่างนั้นนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับสีนัทด้วย ส่วนใครอยากให้สีนัทนะคะทำคลิปเกี่ยวกับน้ำแบบไหน สูตรอะไรยังไง ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยเถอะ สีนัทไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรให้ เพราะว่ามันก็คือเมนูเดิมๆอะเนาะ แต่เอาเป็นว่าจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย